Streamer สามารถหาเงินได้แบบสร้างอาชีพปลดหนี้ให้พ่อให้แม่ได้นะ นักแข่งคนนี้สามารถประสบความสำเร็จในด้านนี้ได้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นแชมป์โลกแต่เขาแข่งแล้วเขาสร้างอาชีพได้นะโหตายหมด
ไม่มีตัดเอาละครับผม
คือใช้คำว่ามันหลงไหลกับการ stream ไปแล้วมั้งครับ ผมรู้สึกอย่างนั้น ผมอยากจะทำอะไรให้พวกเขาสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยครับจนอย่างที่บอกว่าผมเคยพูดกับคนดูไว้ว่า ถ้าตราบใดที่ผมรู้สึกว่าผม stream ไม่สนุกแล้วอ่ะให้เขาบอกผมนะ ผมจะเลิก stream ผมแบงค์ Edwin นะครับ ก็ตอนนี้เป็น Streamer ครับ แล้วก็เป็น CEO ให้กับสังกัด MITH ครับผม คือต้องบอกก่อนว่าก่อนผมจะมาเป็น Streamer เนี่ยครับ มันเริ่มจากที่ผมแข่งเกมมาก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายุคที่ผมแบบว่าเริ่มแข่งเกมเนี่ยคือมันไม่มีครับอาชีพ Streamer มันไม่มี เพราะว่าเมื่อก่อนมัน stream แล้วมันไม่ได้มีรายได้ และด้วยความที่ว่าคือเราเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วด้วยครับ คือจริงๆก็ไม่ได้คิดจะแข่งหรอกครับ แต่แค่เราแค่ไปเล่นอารมณ์เล่นกับเพื่อน เรื่องถ้าเกิดเราจะเก่งเนี่ย มันก็มีอย่างหนึ่งคือต้องฝึก พอชนะเพื่อนได้ปุ๊บอยากเก่งกว่านี้ว่ะมันจะเจอเราก็จะเจอคนที่เก่งกว่าขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยครับจนเราพอเจอเฮ้ยนี่มันคือใครทำไมเราสู้มากี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้ คนในเซิร์ฟก็จะรู้จักกันว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือนักแข่งนะเฮ้ยมันเท่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากเป็นนักแข่งครับใช่ครับแล้วก็เลยเลือกที่จะลงแข่งมันเลยเริ่มจากตรงนั้นครับตอนที่แข่งเนี่ยครับผมเริ่มจากเกมมี SA เลยครับตอนนั้น SA Sudden Attack ครับเป็นเกมแนว FPS First Person Shooting ครับก็คือยิงเกมแนวยิงหมดเลยคือผมเป็นคนชอบเล่นเกมแนวยิงครับแต่ที่ตอนนั้นที่คือมาจริงจังแบบแข่งแบบจริงจังเต็มรูปแบบเลยคือ Point Blank ครับใช่ครับอันนั้นก็แข่งจริงจังเลย
แล้วก็มาแล้วก็เก็บคืนกันไป SV ไป2 kill แล้วตรงนี้
ก็ตอนนั้นที่แข่ง Point Blank ครับก็แน่นอนว่าเราต้องเข้าใจว่าเราเก่งแล้วคือเราเป็นนักแข่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเราเจอคนที่เขาเก่งกว่าเขาเป็นโปรกว่าเขาเป็นมืออาชีพมากกว่าเหมือนเขาเป็นนักล่ารางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นเนี่ยพอเราเจอเขาแบบบ่อยๆเราโดนเขาตกรอบตกรอบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแพ้มาเยอะมากๆครับเยอะมากจนกว่าที่แบบว่าผมท้อมันท้อครับเพราะเรามันบ่อยอะพอมันบ่อยเข้าบ่อยเข้าความผิดหวังมันบ่อยๆเข้าเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราท้อแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่เราแพ้เนี่ยมันเริ่มใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆอย่างตอนแรกตกรอบแบบ128ทีมรอบหน้าเป็นตก64ตก64ปุ๊บกลายเป็นตก32ตก32ปุ๊บกลายเป็นตกรอบ16อะไรอย่างเงี้ยครับมันค่อยๆใกล้ขึ้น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 คือพอเราแพ้บ่อยๆเข้ากลายว่าพ่อแม่ผมก็เริ่มจะแบบมีคำพูดแล้วแบบ พอเหอะ จนมันมาถึงช่วงที่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบอยากจะพอแล้วคือกะว่าแบบวางกับตัวเองไปแล้วว่าถ้าแบบว่ารายการเนี้ยไม่แชมป์ผมไม่เล่นแหละด้วยความมันเป็นจับพลัดจับผลูด้วยแล้วอย่างที่บอกว่ารายการนั้นมันเป็นรายการเขาเรียกว่ารายการจูเนียร์ครับมันเป็นรายการที่คนที่เป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับไม่สามารถลงได้ใครที่เคยเป็นแชมป์ห้ามลงแต่อันดับ2อันดับ3ลงได้นะครับผมคิดว่ามันด้วยความที่เราไม่คาดหวังเนี่ยมั้งครับคือผมยิงลั่นกระจุยกระจายเพื่อนๆทุกคนก็เข้าฟอร์มกันหมดกลายว่ารายการนั้นเรามายิงชุดเดียวแล้วแชมป์เลยและอย่างที่บอกพอแชมป์ปุ๊บมันเหมือนช็อตในหนังเลยครับที่แบบว่าพอแชมป์ปุ๊บ สปอนเซอร์มารอรับหน้าเวทีอย่างนั้นเลยคือแบบมันเหมือนในหนังจริงนะผมแบบอะไรมันจะพลิกผันชีวิตได้ไวขนาดนั้นวะจากคนจะเลิกแข่งเกมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราลงจากเวทีปุ๊บผู้ใหญ่ก็เดินเข้ามาหาเลยเขาเป็นเหมือนกับว่าคนที่เขาเริ่มทำพวกเกี่ยวกับพวก CPU อะไรพวกนี้พวกเมาส์คีย์บอร์ด gaming อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นแล้วเขากำลังเริ่มแบรนด์พอดีเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเขามีเงินเดือนให้นะมีอุปกรณ์ gaming ทุกอย่าง support ให้หมดถ้าหลังจากนี้พวกคุณจะซ้อมทีมเก็บตัวกัน5คนผู้อยากซ้อมด้วยกันต้องไปร้านเกมผมออกเงินให้ด้วยให้ค่าเดินทางอีกต่างหากเบิกได้หมดทุกอย่างผู้ประกอบการมองกันไม่ครับเอาเลยเซ็นเลยพี่จนแบบคุยกันแบบนี้เลยปุ๊บแล้วอีกวันก็เซ็นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้สปอนเซอร์เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตเต็มตัวเดี๋ยวทีเนี้ยทุกอย่างเปลี่ยนละเพราะว่าทีนี้มันกลายเป็นว่าเราต้องมี routine ส่งให้กับสปอนเซอร์ว่าคุณซ้อมกี่โมงถึงกี่โมงคุณซ้อมวันไหนถึงวันไหนกลายว่าเราต้องมีระเบียบวินัยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับแล้วก็ fix มาเลยแผนปีนี้รายการทั้งหมดของเกมนี้มีกี่รายการคุณคาดหวังว่าคุณจะแชมป์ให้ผมได้กี่รายการเมื่อก่อนแข่งไม่เคยต้องคิดเลยว่าเฮ้ยต้องแชมป์นะต้องแบบต้อง1ใน3นะต้อง1ใน8นะเลยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่การแข่งเกมเล่นๆแล้วจากที่เมื่อก่อนเราแพ้กลับมาเราไม่เคยต้องมาหาข้อผิดพลาดกลายว่าที่ทุกครั้งที่เราแพ้กลับมา1ครั้งหรือว่าเราแค่ซ้อมนะครับแค่ซ้อมแล้วแพ้คือเราต้องมานั่งหาข้อผิดพลาดว่าแพ้เพราะอะไรทุกอย่างมันเปลี่ยนเลยกลายว่ามันมีความสนุกและปนความเครียดเข้าไปด้วย ตอนที่ผมเริ่มหันเหมาเป็น Streamer เนี่ยมันเป็นช่วงจังหวะที่มันเริ่มมีแพลตฟอร์ม stream ครับเข้ามาในไทยแล้ว คือเขาเปิดมาแบบถ้าคุณมา stream แค่มา stream ก่อนเนี่ยทำยอดเท่านี้ได้เอาไปเลย500ดอลซึ่งแบบโอ้โห500ดอลเลยเหรอแล้วก็เริ่ม stream กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยเป็นจุดพลิกผันที่ให้มา stream เริ่มเป็น full time ตอนไหนคือผมทำงานประจำด้วยแล้วก็ stream ด้วยและแข่งด้วยเนี่ยต้องบอกกันว่าตอน stream อ่ะมันกลายเป็นว่ามันก้ำกึ่งจะได้เงินกับไม่ได้เงินครับเพราะว่ามันมียอดที่เขาให้ทำเช่นเขาบอกว่าเราต้อง stream 120 ชั่วโมงแต่ผมมีเวลา stream แค่แบบ60 ชั่วโมงนะมันทำให้ผมไม่ได้ตังค์ไม่ได้เงินเดือนจากตรงนั้นกลายว่ามันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ผมต้องเลือกนะครับว่าผมจะทำงานประจำหรือจะ stream ไหมหรือจะแข่งเกมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเลือกแต่ผมแค่มองว่าเฮ้ยถ้าผมเลือก stream แล้วผมมีเวลาเต็มที่กับมันและผมสามารถแข่งได้ด้วยและถ้าผมแข่งผมได้แชมป์ มันก็ทำให้มีคนอยากจะตามมาดู stream ผมอีกว่าผมเล่นยังไงผมถึงได้แชมป์ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เอาวะวัดใจ
แล้วว่าจะไม่ spoil แล้วแต่เอาก็ได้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 อันนี้ผมให้คุณผู้ชมดูก่อน
ปีหนึ่งผมแชมป์ทั้งปีไม่แพ้ใครเลยสักรายการเดียวครับคนเริ่มอยากรู้แล้วเพราะอะไรพวกคุณเล่นยังไงพวกคุณซ้อมยังไงพวกพี่ warm กันยังไงคือแบบว่าพวกพี่มีทำอะไรกันบ้างในเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าผมจะ stream ให้ดูเลยไม่ปิด คือเปิดให้ดูเลยว่าผมซ้อมยังไงเล่นยังไงอะไรแบบนี้ใช่เลยแบบนั้นให้ดูเลยครับก็เลยทำให้เป็นจุดคาบเกี่ยวที่ผมตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ย ผมคุยกันว่างั้นจะพอการแข่งใช้คำว่าเบาจากการแข่งลงแล้วจะ stream เต็มตัวใช่ครับ ต้องบอกก่อนว่าช่วงเริ่ม stream แรกๆเนี่ยโอ้โหคนดูผมน่ารักมากฮะเริ่มแบบน่าจะประมาณ30หรือ20เนี่ยแหละฮะแน่นอนว่าคนเราไม่เคย stream หรือต้องคุยกับกล้องแบบตัวต่อตัวอย่างเงี้ยครับมันจะเขินกล้องทั้งๆที่แบบว่าเราเป็นคนคุยเก่งหรือเป็นคนเฮฮาอย่างเงี้ยแต่ผมก็เขินกล้องเพราะว่ามันคือครั้งแรกผมคิดในใจอยู่ว่า ถ้าเปิดกล้อง เราต้องทำตัวยังไงวะเช่นแบบคำแรกที่เราต้องคุยกับเขาอะเฮ้ยไงพวกหรือเฮ้ยไงน้องเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าเขาเป็นพี่ล่ะอะไรเงี้ยคือมันคิดเยอะมากครับก็เลยกะว่าเอาวะเปิด stream ทำตัวแบบว่าไอคนดูเนี่ยมันคือเพื่อนเรา คิดซะว่าเราคุยกับกล้องเพราะว่าเขาเนี่ยคือเพื่อนเราเราทำตัวเหมือนเขาเป็นเพื่อนเพื่อนกันคุยกันผมว่ามันน่าจะดู chill ที่สุดตอนนั้นที่ผม stream เนี่ยมันเริ่มจาก20คน มันก็เริ่มจะกระจายจากบางทีแบบเพื่อนผม stream ด้วยเป็นประจำก่อนอยู่แล้วเลยครับมันก็จะได้ฐานคนดูแชร์แชร์แชร์กันมาอย่างที่บอกว่าพอแข่งด้วยคนก็ตามมาเอง auto ด้วยใช่ครับผมคิดว่าถ้าเราสามารถ stream ให้สนุกเฮฮาไอ้นี่มันฮาว่ะเฮ้ยดูนี่มันสนุกว่ะอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะ relax ดีผมก็บอกเขาเลย ผมแต่งหญิงให้ไหมคือผมไม่เคยทำอ่ะผมไม่เคยทำแต่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบเอาดิพี่มาดิพี่แต่งหญิงผม donate เพิ่มอีกผมอ่ะเอาเดี๋ยวทีนี้มันละครั้งแรกก็ครั้งแรกวะเอาลองไปซื้อวิกซื้อชุดผู้หญิงมาแต่งแรกๆแม่ก็ตกใจ ก็จากที่ผมเล่นก็จะเล่นพวก FPS เล่นได้หมดเลยเพราะว่าเป็นเกมที่ชอบอยู่แล้วอะไรครับแล้วก็ จริงๆอ่ะคือผมไม่ได้ fix เลยตัวผมเองคือไม่ fix เกมอะไรก็ได้ที่ผมรู้สึกว่าคนดูอยากดูหรือว่าเป็นเกมที่แบบกำลังเป็นกระแสแล้วตอนนี้คนดูอยากเห็นผมเล่นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเล่นให้ มันเริ่มจากผม stream 2 ชั่วโมงก่อนแล้วมันก็เริ่มขยับเป็น4 4เป็น6แล้วก็6เป็น8แต่สุดท้ายแล้วเวลาที่ผมรู้สึกว่ามันลงตัวที่สุดคือ1 ทุ่มถึงตี 2มันเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่ามันคือช่วงเวลาที่คนอยากดู เขากำลังจะแบบจะเพิ่งกลับบ้านอย่างเงี้ยอยากจะดูอะไรสนุกสนุกเฮ้ยเราก็อยู่เวลานั้นให้ stream ให้เขาดูเรายอมไม่ไปข้างนอกในเวลาที่เราควรจะได้ไปเช่นเวลา2 ทุ่มอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเวลาที่แบบเราควรจะได้พักแต่เราเอาเวลาพักมาทำงานให้เขาดูสลับกันเหมือนเวลาเขาพอเขาไปทำงานนั่นคือเวลาพักเราอะไรแบบนี้ครับมันจะไขว้กันมันจะไขว้เวลากันใช่ครับเงินเดือนผมตอนนั้นคือแบบว่าจากแพลตฟอร์มมันเป็นแพลตฟอร์มจีนกำลังเข้ามาหาสตรีมเมอร์พอดีแล้วตอนนั้นคือผมก็เป็นสตรีมเมอร์ที่พอมีฐานคนดูในระดับหนึ่งแล้วมา stream บนแพลตฟอร์มผมไหมผมมาจากที่จีนเป็นค่ายจากจีนอะไรอย่างเงี้ยครับพอตอนแรกเรา stream เนี่ยมันก็ได้ 50,000 ได้ 30,000 15,000 20,000 40,000 อะไรเงี้ยมันก็เยอะแล้วแต่เป้าที่เขาวางไว้คือมันมีเพดานไปถึงแบบที่บอกล้านหนึ่งจนถึง2 ล้านบาทอย่างเงี้ย3 ล้านบาทก็ยังมีคนดู300ถึง500เขาจะจ่าย 15,000 คนดู500ไปถึง1,000เขาจ่าย 60,000 อย่างนี้เลยกระโดดเป็นปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยคนดู1,000ถึง 3,000 กระโดดเป็น120,000 300,000อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วต้องเป็นการแบบว่าไม่ใช่การทำให้ถึงแต่มันต้องการทำแล้วยืดระยะเวลาด้วยเช่นถ้าผมสามารถทำคนดูได้แบบ 5,000 คนจนถึง 10,000 คนเป็นระยะเวลา120ชั่วโมงเป๊ะๆผมจะได้เงินล้านกว่าถึง2 ล้านผมเป็น top streamer ที่ทำคนดูได้เยอะเยอะที่สุดณตอนนั้นในประเทศไทยเลยแล้วก็ได้รางวัลของไอ้นี่ด้วยใช่ครับแล้วก็ยอด donate ผมก็เป็นติดของ top ในเอเชียของ stream ในสตรีมเมอร์ของที่แบบว่าได้ยอด donate สูงที่สุดด้วยเพราะครั้งแรกที่เงินเดือนผมเข้าที่ตอนที่ผมทำ peak แรกๆครับก็คือเข้ามา700,000ฝันปะวะ คือแบบว่ายังแบบตอนแรกยังตกใจคือแบบว่าผมนั่งแบบร้องไห้เลยตอนแรกผมร้องไห้ก่อนเลยพอเงินเข้าปุ๊บผมก็รีบวิ่งไปบอกพ่อแม่ผมว่าเฮ้ย ตอนนี้ผมทำ stream เนี่ยผมทำได้700,000เขาก็ตกใจกรี๊ดกันทั้งบ้านแต่เขาเห็นเราทำทุกวันอยู่แล้วด้วยเขาเห็นผมแข่งที่แบบว่าพอเขาเริ่มหลังๆที่บอกว่าคุณพ่อผมเริ่มเห็นว่าผมได้รางวัลเรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นก็ร้องไห้กันในครอบครัวเลยเพราะว่าผมเอาเงิน700,000ไปเคลียร์หนี้ให้พ่อแม่แล้วก็เก็บเงินซื้อบ้านหลังแรกให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะมีบ้านผมอยากจะนอนเตียงผมรู้สึกว่าผมไม่ลืม moment นั้นเลยช่วงที่ผมซื้อบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเราดีใจมากครับเราผมพ่อแม่อะไรเงี้ยแล้วก็น้องอะไรเงี้ยเรายืนมองบ้านกันอยู่หน้าบ้านแล้วแบบว่าทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ บ้านเราจริงๆเหรอวะอะไรแบบเนี้ย สำหรับ Streamer ถามว่าต้องมีคุณสมบัติอะไรเขาต้องกล้าแสดงออกก่อนเลยหนึ่งอย่างฉีกความเป็นตัวเองค่อนข้างเยอะนะบางทีผมรู้สึกว่าวันนั้นอะผมโคตรจะไม่ตลกเลยแต่พอเมื่อไหร่ผมกดเปิด stream ปักผมเหมือนเปลี่ยนคนเฉยเลยมันกลายเป็นอีกคนซะอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับมันต้องแบบนั้นเลยผมว่าเราต้องแบบค่อนข้างมี character ชัดเจนด้วยถ้าจะให้ดีคือเราควรต้องชอบอย่างนั้นจริงๆด้วยครับฉะนั้นผมอยากให้เริ่มมันเริ่มจากการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอะอยากทำมันจริงๆแบบถ้าคิดว่าอยากรวยมาเป็น stream ได้ไหมผมอยากให้คิดว่าถ้าเราเริ่มด้วยการมองว่าเฮ้ยแม่งต้องรวยอะคือกับเป้าหมายกับว่าเฮ้ยเราเริ่มเพราะเราชอบอะมันคนละเป้าหมายกันเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดว่าเราทำเนี่ยมันต้องรวยเนี่ยแปลว่ามันต้องได้เงินแหละอย่างแรกคือมาเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราจะต้องได้เงินแหละแต่ว่าถ้าเกิดมายืนระยะในช่วงเวลา6 เดือนแล้วมันไม่ได้เงินเนี่ยแปลว่าเราก็จะรู้สึกว่าแม่งไม่ใช่แล้วมั้งอะไรอย่างงี้เข้าใจไหมครับแต่ถ้าเราเริ่มด้วยความชอบเนี่ยแน่นอนว่าเราจะทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเราทำแม่ง get ว่ะแล้วเดี๋ยวถึงเวลาพวก coming หรือว่าเงินพวกนั้นมันจะตามมาเอง ก็ถ้าเกิดว่าชอบเล่นเกมเนี่ยมันสามารถทำอะไรเป็นอาชีพอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนว่าเป็น Streamer ครับเป็นนักกีฬา e-sport เป็นโค้ชให้กับนักกีฬา e-sport หรือว่าเป็นเบื้องหลังให้กับอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักกีฬานักพากย์นะฮะนักพากย์ก็ได้ถ้าเกิดว่าแบบมีความรู้ด้านเกี่ยวกับแบบการทำเกมหรืออะไรเงี้ยก็สามารถทำเซิร์ฟแบบผมได้นะแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมชอบเกมนี้จังเลยแล้วเราก็เซิร์ฟเพราะเดี๋ยวนี้เซิร์ฟมันเปิดง่ายมากๆครับมันไม่ต้องแบบว่าไปเสียเงินอะไรแบบแพงๆแล้วเราแค่แบบบางทีตัวเกมของเซิร์ฟเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Minecraft แล้วกันมันเสียแค่แบบ300กว่าบาทสามารถเปิดเซิร์ฟให้คนมาเล่นได้หารายได้ได้แล้วอะคือผมเลยบอกว่าจริงๆถ้าเกิดชอบมันก็สามารถทำได้เปิดเซิร์ฟก็ไม่ได้ยากเหมือนที่คิดนะครับง่ายมาก
เลิกจากไหนมา
ผู้ใหญ่ยังมองว่าเกมมันเป็นความรุนแรงไหมหรืออะไรเงี้ยผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่ามันยังคงเลี่ยงไม่ได้ผมเชื่อว่ามันยังคงเลี่ยงไม่ได้แต่ถามว่ามีผู้ใหญ่ที่เข้าใจมากขึ้นไหมก็มีคืออย่างของผมเนี่ยผมใช้แบบนี้ผมใช้วิธีการว่าผมจะคอยแนะเขาตลอดว่าเฮ้ย อย่าทำตามนะเฮ้ยพี่ขอโทษนะอันนี้พี่รุนแรงเพราะมันเป็นช่วงอารมณ์เกม อะไรแบบนี้
เหมือนไล่ไล่นา
ผมจะเล่นไปก่อนเพราะว่ามันคือ feeling ในการเล่นแล้วก็ feeling ในการที่คนเขารับชมอยู่
ไม่แก่ไม่แก่คือ พี่ว่าพี่ยังวัยรุ่นอยู่
ตอนนี้ในตัวกูมี2 บล็อกก็ไป
และพอผมเล่นจบช็อตนั้นปึ้งผมก็จะเบรกก่อนแล้วก็บอกเขาว่าเฮ้ยอันนี้ถ้าพี่รุนแรงไปพี่ขอโทษด้วยนะมันเป็นอารมณ์เกมนะฉันพวกเองแค่ดูเพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงไม่ควรทำตามนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมใช้คำว่าเด็กส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยเขาเข้าใจเพราะว่าเขาคือคนที่เล่นเกมพี่บอกว่าเด็กไทยก็ทำให้เห็นแล้วครับหลายๆเกมเขาก็คว้าแชมป์โลกให้เห็นเงินรางวัลหลักร้อยล้านเด็กไทยก็ไปคว้าแชมป์โลก mobile มาให้เห็นอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ทำให้เห็นแล้วว่าเกมมันเป็นอาชีพได้
นี่ไงมันเก็บไปแล้ว
เฮ้ยมัน
ใจเย็นได้ใจเย็นได้
ผมเป็นหนึ่งคนที่ผมจบแค่ม.6 แต่หนึ่งอย่างเลยคือสังเกตได้เห็นชัดว่าผมจัดการกับการปัญหาการเงินของตัวเองหรือจัดการกับปัญหาชีวิตได้ค่อนข้างห่วย เพราะว่าที่บอกว่าผมไม่มี routine ในช่วงของมหาลัยที่เป็นแบบในการจัดการหลาย ๆ อย่าง หรือระเบียบวินัยที่แบบว่าเขาต้องทำแบบนั้นทำแบบนี้หรือ วิธีการคิดที่มันถูกเป็นกระบวนการออกมาให้แล้ว หรือว่ามันถูกกลั่นกรองออกมาอย่างดีแล้ว มันเทียบกันไม่ได้กับคนที่จบการศึกษามาอย่างดี ฉะนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าสุดท้ายแล้วการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญครับผมยังยืนยันเหมือนเดิม สมมติบางคนอยากจะแบบมา stream จังชอบ stream มาก หรือแบบอยากจะมาเป็นแบบผม หรือเป็นสตรีมเมอร์เหมือนแบบสตรีมเมอร์คนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จกันอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้น้องๆเนี่ยหาตัวเองให้เจอว่าจริงๆแล้วตัวเองอะตัวเราเองเนี่ยเป็นคน stream แบบไหน แล้วเราชอบ stream จริง ๆ หรือเปล่า อย่างที่ผมบอก ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบ stream ผมอยากให้ไปให้สุดนะ ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีทางสำหรับทุกๆคนเสมอ แน่นอนว่ากว่ามันจะสำเร็จมันยากลำบากอยู่แล้วล่ะ ในระหว่างทางมันจะไม่มีคนดูเลย หรือแบบช่วงแรกแบบโอ้โหไม่มีใครดูเราเลยว่าพี่ ผมไม่มีคนดูหนึ่งคนผมจะคุยกับใคร ฉันลองเริ่มจากแบบจับกระแสเกมไหม เลือกเกมที่แบบคนกำลังนิยมอยู่ตอนนี้ อะไรแบบนี้ครับมันก็จะเปิดโอกาสในการให้คนเขาเข้ามาดูเรามากขึ้นนี่บอกว่าการ stream มันไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากถ้าเราชอบมันนะครับมันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในด้านนั้นได้ ถ้าเกิดอยากเป็น Streamer นะครับสิ่งที่น้องๆต้องเตรียมตัวเลย หรือว่าพี่ๆต้องเตรียมตัวกันเนี่ยคืออย่างแรกเลยคือ แน่นอนครับต้องมีวินัยอยากผมย้ำเลยว่าเรื่องวินัยเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของความสม่ำเสมอลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามาแบบมาวันแต่หายไปแบบเดือนเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณผู้ชมเขาก็ตามต่อไม่ได้เขาตามดูความต่อเนื่องไม่ได้ เรื่องของความอดทนในการ stream เนี่ยแน่นอนว่าเปิดมาปุ๊บ stream ครั้งแรกคนเขาไม่รู้จักเรา เราต้องแสดงตัวตนบางทีอาจต้องใช้เวลาหน่อยสักอาทิตย์หนึ่งไหม2 อาทิตย์ไหมหรืออาจจะเป็น1เดือน ฉะนั้นนะต้องใช้ความอดทนมากๆเลยนะครับอย่าแบบอย่าเพิ่งท้อแบบเฮ้ยโอ้โหพี่ไม่ไหวไม่มีคนดูเลยอะไรเงี้ยผมท้อแล้วผมไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็อยากให้แบบสู้ๆหน่อยที่แน่เลยพยายามคิดคอนเทนต์หาเทรนด์ใหม่ๆเพราะผมเชื่อว่าโอ้โหน้องๆคิดเทรนด์ใหม่ๆได้เก่งกว่าพวกพี่ๆแน่นอนนะเพราะน้องๆรู้ว่าวัยรุ่นตอนนี้ชอบอะไร หรือแบบว่าเด็ก gen นี้ชอบอะไรนะครับที่แบบว่าเอ้ยกำลังมาเลยกระแสนี้แม่งวัยรุ่นแม่งชอบมากเลยพี่ฉะนั้นเนี่ยผมว่าสามอย่างนี้ก็น่าจะมากพอแล้วถ้าเกิดน้องๆแบบว่ามีวินัย อดทนและแน่นอนว่าคิดคอนเทนต์ที่แบบว่ามันเข้ากับยุคสมัยตอนนี้ ผมว่ารับรองว่าน้องๆ success และไปได้ไกลกว่าพวกผมแน่นอน สำหรับใครที่อยากเป็น Streamer หรือกำลังค้นหาตัวเอง มาร่วมกิจกรรม BRAND'S BRAIN CAMP เพื่อค้นหาเส้นทางที่ใช่ไปด้วยกันครับ